กูขอด่ามึงสักครั้งหน่อยอีกะหรี่
อีเหี้ย อีสัตว์ อีหมัดกากเดน อีปลากระเบนน้ำจืด อีพังผืดปลาไหล อีไปไม่กลับ อีหลับไม่ตื่น อีฟืนไม่มี อีผีซาตาน อีร่านจังไรไฟไหม้จุกตุ๋ย กูรูดเป็นฝี อีรูหีแมมมอส อีซานตาคลอสเป็นเมน อีกุ้งเต้นเริงระบำ อีหีดำเกาะคอ อีกระดออวตาร อีปากปลาร้าค้างปี อีแท็กซี่ไม่รับ อีแดกตับไม่สุก อีสนุกเวลานอน อีหนอน อีขี้ควาย อีม้าลายโดนช้างเย็ด อีเกี่ยวเบ็ดด้วยนิ้วก้อย อีหมอยอยากโศก อีสะโพกสลาตัน อีขี้ฟันแมงหวี่ อีรูหีสีส้มสด อีดมตดก่อนนอน อีหมาหอนตอนแต่งหน้า อีมัสคาร่าราคาถูก อีจมูกสไลเดอร์ อีฉีดฟิลเลอร์ที่หัวนม อีมีปมที่หัวคิ้ว อีหน้างิ้วเมายาดอง อีดอกทองสันดานไพร่ อีจิตใจไร้คุณธรรม อีหมอยดำกว่าขนแขน อีโดนแฟนขับไล่ อีจังไรไม่รักดี
กูไม่ยอม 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 กูไม่ยอม
ถ้าจะพูดเยอะขนาดนี้วันหลังมึงไลน์มานะอีแก่
มอ
อีดอก มันหน้ามันหีหน้าหนังแตก
หน้าด้านชิบหาย แต่มีผู้ชายไม่เอาหอนกระทรวงอุตสาหกรรมหน้าด้านมากโคตรหนังแต่คำกริยาผู้ชายที่ไหนเขาจะเอวันอาทิตย์อีแม็กมันชอบโค
กูไม่ยอม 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 กูไม่ยอม
จะร้องไห้อะไรเยอะขนาดนี้ มึงเป็นเด็กหรือไง โง่ก็โง่ ใครสิเอาก็เป็นนะมึงนั่นแหละ
กูไม่ยอม